วันนี้นะครับพวกเราจะพาไปชมบรรยากาศของวัดป่าพระอุบาลีกันครับ ตามพวกเรากันไปเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระป่าอุบาลีแล้วครับ ซึ่งอยู่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ซึ่งใกล้กับมหาวิทยาลัยพะเยาของเราครับ
ซึ่งวันนี้นะครับทางวัดมีการจัดงานวันออกพรรษา ซึ่งวันนี้เราจะไปถ่ายรีวิวบรรยากาศของทางวัดให้ดูกันครับ
มาเมืองเหนือแอวเหนืออย่าลืมนะเจ้า แวะแอวที่กวานพะเยา มาจิมปลาเผาปลาจีจะไข่ ยามสายัน ตะวันเลี่ยมเขารำไร เรือน้อยล่องลอยอยู่ไกลดังมนต์ดลใจ ยามสนธยา บนลำเหนือล่องเรือ
เจดีย์ที่มีความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการ แบบจตุรมุขที่มีพระพุทธรูปทั้งสี่ด้าน
พระเจ้าศิลา
นอกจากนั้นยังมีภาพวาดที่เป็นลักษณะเรืองแสง ที่แสดงออกถึงวิถีชีวิตของชาวพะเยา และประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่อดีตให้ได้ชมกัน และถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทำบุญแห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยา ท่ามกลางทัศนียภาพที่สวยงาม วิหารพระเจ้าทันใจ ที่ตั้งตระหง่านสวยงามอลังการอยู่บนยอดเขา เป็นพุทธสถานที่สวยงามและยิ่งใหญ่ของวัดป่าพระอุบาลี ที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดพะเยา ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ตลอดจนญาติโยมทุกพื้นที่ ร่วมกันจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือหลวงพ่อใหญ่แห่งวัดศรีโคมคำ ซึ่งถือเป็นปราชญ์และพระราชาคณะที่สำคัญของชาวจังหวัดพะเยา ที่เป็นเคารพนับถือของชาวจังหวัดพะเยา และพุทธศาสนิกชนชาวเหนือ
ตะวันเลี่ยมเขารำไร เรือน้อยล่องลอยอยู่ไกลดังมนต์ดลใจยามสนธยา บนลำเหนือล่องเรือกลางกวานพะเยา เวียนเทียนอารามน้องเต่าไหว้พระตนเก่าพระเจ้าศิลา